Last player standing.
คมๆเพื่อน สวย
เลด
คมๆเพื่อน
Hookah หนึ่ง Hookah หนึ่ง Hookah หนึ่งประมาณ
เลดโง่22
Spike planted.
อยู่ลองด้านซ้าย ลองที่เดิม
นี่ป่ะ
อือฮึ
อืม
One enemy remaining.
ตัวนี้ไม่รู้นะ
เมื่อกี้มันอยู่กับมึงอะไม่ใช่มันลงมาแล้วเหรอ
จริงเหรอ
ไม่รู้เรียกเลย
เอ้ยนั่นไง
มันหมดบายละ
มากูให้อีกทีหนึ่ง
ครึ่งครึ่งครึ่งสวย
หาระเบิดไม่เจอ
ไปนั่งใส่มันได้ทีแล้วนะ
ได้ครับ
ถือว่ากูขอ
ได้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 
<laughs>
Ah, so.